สวัสดีครับวันนี้มากับแผนกระบบสื่อสารสำนักงานกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมากับพนักงานช่างคุณณัฐพงศ์บุญสืบนะวันนี้เขาจะมา ตั้งกล้อง Webcam นะแล้วก็ลำโพงซับวูฟเฟอร์ให้กับสำนักงานการไฟฟ้าสามที่ครับวันนี้ที่แรกมาเลยครับท่าบ่อครับ นี่ฮะอุปกรณ์ ที่คุณณัฐพงศ์ถือไว้อันนี้ไม่ <laughs> แวะแวะ นะครับแวะก่อนแวะก่อนแป๊บนึงครับ เช็คดวงประจำวันนะ ต้องมีครับต้องมีครับผ่านไม่ได้ครับแผงพวกนี้ อ้าวอันนี้ที่ไหนเนี่ยศรีเชียงใหม่สงสัยจะตัดสลับกันไปมาอันนี้เป็นเป็นกลับไปท่าบ่อแล้วครับเนี่ยฮะ คือเป็นกล้อง และพร้อมลำโพงครับในตัวเดียวกันแล้วก็นี่ที่ถือซับวูฟเฟอร์นะครับ ซับวูฟเฟอร์กำลังต่อแล้วก็จะมี กล้องกับไมโครโฟนตัวเดียวกันนะครับอันนี้ฮะ แล้วก็ ลำโพงด้านข้างสองอันนะครับ ก็เพื่อความชัดเจนของระบบเสียงแล้วก็ภาพนะครับในการประชุมทางไกลผ่าน WebEx นะครับ ที่โต๊ะส่วน ที่เราจะติดเนี่ยในกองการไฟฟ้าสาขาและการไฟฟ้าสาขาย่อยนะครับ
ลองทดสอบ
ติดที่โต๊ะของผู้จัดการแล้วก็โต๊ะหัวหน้าแผนกอย่างที่เนี่ยท่าบ่อครับ
มันเข้าไม่
ติดที่โต๊ะของหัวหน้าแผนกก่อสร้างนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อกันเนี่ยครับทดสอบแล้ว
วันนี้ นี่พูดแสดงว่าเสียงเข้า เสียงจะอยู่อันนี้
ว่าใช้ได้ไหมเสียงภาพนะครับ
อยู่ในลำโพง
เพียงแต่ว่าวันที่ไปติดมันยังไม่มีการประชุม
เดี๋ยวดู
ก็เลยยังไม่ได้ทดสอบแต่ว่าถ้ามีประชุมแล้วจะเป็น
อ๋อนี่เปิด เวลากดเปิด
จะมีช่วงบ่ายแล้วเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งครับที่
มัน ไม่ได้เปิดมันจะออฟอัตโนมัติ
เอ่อศรีเชียงใหม่ครับจะได้เอ่อที่ สังคมนะจะได้เทสกัน ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการยกระดับการการงานแก้ไฟนะครับในการสื่อสาร
เสียงออก ต่อ ลองไป
การประชุมทางไกลนะครับระหว่าง
อันนี้เข้ามา
เจ้าหน้าที่แก้ไฟแล้วก็ผู้ที่อยู่ที่สำนักงานอะไรเงี้ยครับ คล้ายๆกับเป็นการจริงๆมันก็มีในระบบของในมือถือแท็บเล็ตอะไรอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าอันนี้นี่ก็เพิ่มขึ้นมานะครับที่ที่โต๊ะทำงานที่ห้อง ประชุมห้องแก้ไฟอะไรต่างๆที่แต่ที่กล่าวไว้ข้างต้นครับ สามแห่งนี้นะฮะท่าบ่อศรีเชียงใหม่สังคมเนี่ย จะติดที่โต๊ะของพนักงานนะครับของหัวหน้าแผนกของและของผู้จัดการ อ่าทีนี้มาที่ศรีเชียงใหม่แล้วนะครับ เดินทางอีกไม่กี่สิบกิโล อันนี้เหลือจะตัด งงๆนะครับผมผมก็เรียงวิดีโองงๆนะ
ว่าโปรแกรม
ตรงนี้ฮะที่ศรีเชียงใหม่มีการประชุมอยู่นะครับ
ทั้งสองตัวนะคะเพียง Contoura นะคะ จะเชื่อมกัน
เอ๊ะตอนนี้น่าจะเป็น
จอเต็มใช่ไหมของ
สังคมแล้วมั้งสังคมเอาละก็คือ
เออแต่ว่าเห็น
อะไรก็เถอะนะครับ <laughs> มันเป็นการทดสอบนะครับมีการประชุมกัน
เออเออ
จากที่อื่นๆนะครับเสียงภาพเป็นยังไงนะครับ
เสียงภาพชัดเจน
นี่แหละครับ
โอเคตอนนี้ก็
เรียบร้อยครับ
ทดสอบระบบนะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พัฒนายกระดับการแก้ไฟครับโดยการติดตั้งระบบ Conference WebEx นะครับ ไปยังที่ การไฟฟ้าหน้างานต่างๆนะครับวันนี้ก็ที่สังคมสังคมที่สุดท้าย ที่ อะไรวะท่าบ่อศรีศรีเชียงใหม่แล้วก็สังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ทั้งสามที่เนี่ยเราไปติดที่โต๊ะของพนักงานนะครับ ก็คือศรีเชียงใหม่เนี่ยไปติดโต๊ะของหัวหน้าแผนกก่อสร้างนะครับ แล้วก็อีกสองที่ที่เหลือคือโต๊ะติดที่โต๊ะของผู้จัดการการไฟฟ้านะครับ การทดสอบระบบก็ใช้งานได้ดีนะฮะ ก็อ๋ออันนี้แหละฮะเป็นอะไรที่ว่าเอาไว้เกิดมีการต้องประชุมกันนะครับเราได้ยินเสียงภาพที่มันชัดเจนนะครับ อยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาที่อยู่ที่สำนักงานนี่แหละฮะก็เดี๋ยวที่เหลือก็จะทยอยทยอยไปนะครับ ตามแผนที่วางไว้ ติดตั้งนะครับ ก็คือลำโพงซับวูฟเฟอร์กล้องนะครับ กล้องพร้อมกับไมค์ด้วยนะครับ อยู่ในตัวเดียวกัน ไปแล้วครับ วันนี้หาที่พักก่อนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแถวพื้นที่จังหวัดเลยนะครับ เป็นงานของแผนกสื่อสัญญาณความเร็วสูงกันบ้างครับ
นะครับ ก็ <laughs> ที่ผมแพร่มไปเมื่อกี้แหละครับ ก็คือการทำงานของแผนกระบบสื่อสารสำนักงานในวันนี้ครับโดยคุณบอยเดี๋ยวผมหาที่พักแล้วก็วันนี้จะเดินทางไปที่จังหวัดเลยครับ ด่านซ้ายต่อกับแผนกสัญญาณความเร็วสูงครับ